สลามอะลัยกุมวิลล่า
วะอะลัยกุมุสสลาม
อ๋อวันนี้วิลล่ามาทำอะไรวันเนี้ย
วันนี้เวลาอะไรนะสนใจรถ
อ่าสนใจรถเป็นตัวไหนครับเป็นร้อยสิบร้อยยี่สิบห้า
ใช่ ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้านะ
ใช่ครับ
โอเคเรามาเข้าดูรถเวฟร้อยยี่สิบห้านะฮะร้อยยี่สิบห้ามันจะมีสองรุ่น
มีสองรุ่น
ล้อแม็กกับล้อธรรมดาเวลาเป็นสนใจเป็นตัวไหนเอ่ย
สนใจก็ธรรมดาก็ได้
ธรรมดา
ใช่
ล้อซี่เวฟร้อยยี่สิบห้าล้อซี่นะโอเค เรามาดูอันนี้เป็นสีน้ำเงินนะ
ใช่
ข้างหน้า อ่าแล้วก็เป็นสีดำตอนนี้สีแดงไม่มีขาดตลาด
ตอนนี้สีแดงไม่มีแล้วครับ
แล้ววิลล่าตัดสินใจเป็นสีอะไรเอ่ยวันนี้
สนใจสีดำก็ได้
อ๋อสีดำนะ
สวยเออ
สีดำโอเค
สวยมากใช่
พูดถึงว่าเวฟร้อยยี่สิบห้าน่าจะเป็นรถตลาด
ใช่ ใช่
ขายดีมาก แล้วก็วิลล่าจะทำเป็นซื้อสดหรือซื้อผ่อนเอ่ย
เดี๋ยวนี้สุพรก็ได้
ซื้อผ่อนนะ
สุพรเยอะมีอะไรบ้าง
อ่าซื้อผ่อนแล้วก็เอกสารต้องใช้บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะฮะทั้งคนซื้อคนค้ำ แล้วก็เรามาเช็คประวัติทางสินเชื่อเลยเนี่ยนะโอเค
ได้เลย
นี่วันนี้วิลล่าพาบัตรประชาชนมาแล้วเปล่าวันนี้
พามาครับ
อ่าขอขอบัตรประชาชนวิลล่าหน่อย ขอบัตร
<laughs> ไม่ได้
เอ้ยไม่เช็คประวัติดูก่อนไงว่าวิลล่าจะมาซื้อรถวันนี้
เฮ้ย
อ้าว อ้าววิลล่าทีนี้ต้อง
จะนั่งครับ
เพราะว่าเราต้องมีการเช็คประวัติของลูกค้าก่อนก่อน
ครับได้เลย
ก่อน อ่าก็บัตรประชาชน
แล้วก็เอาบัตรประชาชนเหรอ
เอาบัตรประชาชนของวิลล่าหน่อย
ดูมือไม้จับ Gah lah gah.
เดี๋ยวแหละอย่าอย่ารีแหละ เอานี่บัตรประชาชน
อ่า โอเค
Kacau edit ni.
บัตรประชาชน
อ่าดีนะก็ขั้นตอนของการซื้อรถก็ต้องมีการ เช็คทั่วไปของซื้อขายก็ต้องเช็คประวัติของลูกค้าก่อน
ใช่
ใช่เถอะ
โอเคตกลงว่าซื้อซื้อได้
โอเคซื้อได้ครับได้
โอเคซื้อได้
โอเค
โอ้ดีใจเลยสุดยอด
เออ แล้วก็พอเสร็จได้สินเชื่อทำเอกสารเสร็จแล้วก็ เราไปที่การเงินเช็คแล้วก็จ่ายเงินดาวก็ออกประมาณ เก้าพันเก้าร้อย พิเศษให้กับวิลล่าวันนี้โปรพิเศษวันนี้ เก้าพันเก้าร้อย
โอ้สุดยอด
อ่าโปรพิเศษให้กับวิลล่า
ขอบคุณมาก
อ่าแล้วก็ไปที่การเงิน
ได้เลย
วิลล่าจะเป็นการ โอนหรือว่าเงินสด
เงินสด
เงินสดนะ
เออใช่
โอ้ยยุคนี้เขาไม่ใช้เงินสดแล้วเขาคิว
เออ
อาร์โค้ด
ใช่
เวลามาได้เลย ก็เนี่ย วิลล่านั่งนี่เลยนะ
นั่นนี่เหรอเออได้เลย
อ่า ก็ มัน มันจะใช้ได้สองระบบนะวิลล่านะอ่าเงินสดก็ได้ คิว อาร์ Code ก็ได้แล้วก็ พร้อมเพย์ก็ได้นะอ่าโอเคถ้าพร้อมเพย์ก็เวลาเอาโทรศัพท์มาสแกน คิว อาร์ Code อ่า เวลาใช้โทรศัพท์รุ่นไหนตอนนี้
ต้องมีตังค์ในบัญชีด้วย
ไอโฟน
โอ้โห
สุดยอด
ยอดเลยโอเคเสร็จนะแล้วก็เราไปที่ทะเบียนต่อเพราะว่าเสร็จการเงินจ่ายตังค์เรียบร้อยเราไปที่ทะเบียน
ครับ ครับ ครับ
ต้องมีตังค์ด้วยนะในบัญชีนะ
อะ
ต้องมีตังค์ด้วยในบัญชี
โอ้เลิกบัญชีไม่มีตังค์นี่
แล้วก็เราไปที่ทะเบียนนะ
ไปเสร็จ
โอเคทางนี้เลยว่า
ก็
โอเค โอเค ก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของทะเบียนก็จะมีนัดรับพรบ
ครับ
นัดรับพรบแล้วก็ป้ายซึ่งป้ายของที่นี่ก็จะได้สองเดือนนัดรับพรบป้ายก็คือสองเดือนเนาะแล้วก็อ่าก็จะมีใบเสร็จให้นะครับในตอนนั้นคือจะไปเป็นไปเป็นใบเสร็จ
ครับ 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 ครับ
อ่าเป็นใบเสร็จรถใหม่แล้วก็ในเมื่อลูกค้าเนี่ยอ่ามาชำระค่างวดงวดแรกอ่าในเดือนหน้า
ใช่
ก็จะมีใบเสร็จให้แล้วก็ลูกค้าเนี่ยนำใบเสร็จชุดนี้แหละมายื่นที่การเงินเมื่อเชื่อเพื่อชำระได้เลย
ครับ
นะครับในส่วนของทะเบียนเธอจะได้อีกสองเดือนนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ
โอเคครับผม
โอเคเดี๋ยวไปส่งมอบรถข้างหน้าวิลล่านะโอเค
จ้ะอยู่ข้างหน้าเลยครับผม
เดี๋ยววิลล่านั่งสักครู่ก่อนเดี๋ยวจะส่งมอบรถของวิลล่านะนั่งรอแป๊บนึงเดี๋ยวทาง
ครับ
อ่าจะใส่ขายจะเตรียมของแถม
ครับ
แล้วก็ถ่ายรูปส่งมอบให้กับวิลล่านะโอเคแล้วสักครู่นะ
ครับ ครับ
โอเควิลล่าตอนนี้รถเรียบร้อยแล้ว
ครับ รีบได้เหรอ
เพราะว่าแล้วมีการส่งมอบให้กับคุณวิลล่าหน่อยอ่า
ครับ ครับ
ร้อยห้า เนี่ยเว็บร้อยห้า
ครับ
แล้วก็รบกวนวิลล่าถ่ายรูปส่งมอบให้วิลล่าหน่อยนั่งนี่หน่อยอ่าถ่ายรูปหน่อย อ่าเนี่ย ก็วันนี้ทางบริษัทพิธานก็ขอบคุณวิลล่ามากที่ได้มาซื้อรถที่พิธานยะลา
ครับ ใช่
โอกาสหน้า
เวลาก็ดีใจมากๆนี่ที่ได้รถนี่
อ่านะ
ใช่
เราก็ ดีใจมากที่ได้ร่วมกันกับวิลล่ามาซื้อรถใหม่นะ
ใช่ ใช่ ครับ
มีพรรคพวกหรือเพื่อนที่จะสนใจรถเป็น Honda Wave ต้องนึกถึงพิธานยะลาก่อนนะวิลล่านะ
ได้เลย
ฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้
โอเค โอเคนั้น
ครับ
ทำของบริษัทพิธานแล้วขอบคุณมากนะสลามอะลัยกุม
ครับ แล้วก็มาชลาสวัสดีครับ